ช่วงที่สองของรายการนะครับทักทายคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกช่องทางขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการสนับสนุนนะครับคุณธรินีส่งดาวมาให้เราติดต่อกันมา
ค่ะ จ้า
ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์แล้วอ่ะ
โอ้ยขอบพระคุณมาก
<laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ
เดี๋ยวจะเดินไปรำให้เลย
วันนี้ข่าวเยอะคงไม่มีเวลาดูคอมเมนต์นะแต่ว่า
เออ ไข่ขนมปังค่ะ เนี่ยคนสุจริตเขาทำแบบนี้ข่าวก็อ่านของก็ขายนะคะ เพราะเงินที่ได้มาอย่างสุจริตอะเราใช้ได้อย่างภูมิใจมาก
ครับ อืมอืม
และของเราอร่อยจริงจ้ะคุณผู้ชม ที่เห็นอยู่สีดำนี่คือเป็นช็อกโกแลตค่ะอย่าตกใจเอ้ยทำไมไม่ใช่คุณผู้ชมนี่คือช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แล้วผ่าออกมาเป็นยังไงช็อกโกแลต
อ่าอ่า
ช็อกโกแลตกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วช็อกโกแลตแบบตะโกนเลยค่ะ นี่คือโชกุปังนะคะ ด้านริมสีดำคือช็อกโกแลตค่ะ ตรงกลางคือชาชาไทยอ่ะ
อืม
หอมหอมมาก และตัวริมตัวริมทางนู้นคือชาเขียวค่ะกลิ่นชาเขียวคือหอมมาก ทั้งหมดนี้หาซื้อได้นะจ๊ะ ที่ร้านซันปัง ปั๊มปตทคุณผู้ชมบ่นว่าไปแล้วไม่มีที่จอดเลย add ไลน์ไปสิคะ at sign S U N P A N ค่ะ แล้วคุณก็สั่งเลย แล้วก็ถามปรึกษาน้องพนักงานก็ได้
ครับ
แล้วพอคุณจะแบบว่าคุณไปจอดแป๊บหนึ่งริมไฟแล้วก็ให้น้องเขาส่งมาให้เขาก็จัดการให้
อืม ครับ
ท่านหนึ่งอ่ะสั่งซื้อไปที่ต่างจังหวัด
อืม
เขาก็ส่งให้ คุณผู้ชม add ไลน์ไปค่ะเผื่อบางทีไม่มีที่จอดรถ
ครับ อืม
หรือจะสั่ง Delivery Line Man Grab ได้หมดเลยค่ะ พิมพ์คำว่าซันปัง S U N P A N นะคะอืมอ่ะ
ครับ อ่ะมาดูเรื่องของโผครม.กันต่อนะฝั่งภูมิใจไทยเนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้วล่ะแต่ว่ากลายเป็นบรรดาพรรคร่วมหลายพรรคที่ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยคือทางคุณสันติพร้อมพัฒน์นะที่ตอนแรกมีข่าวว่าจะมานั่งรัฐมนตรีสาธารณสุขกับรองนายกแต่ล่าสุด
ค่ะ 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 อืม
บอกว่าไม่ได้แล้วน่าจะต้องเปลี่ยนตัวนะครับส่งคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์ลูกชายมานั่งแทนเพราะกังวลเรื่องของการติดขัดคุณสมบัติต่างๆนะ
ค่ะ
นักข่าวเอาประเด็นนี้ไปถามทางนายกคุณอนุทินเจ้าตัวบอกว่ายังไม่ทราบเดี๋ยวทางเลขาคณะรัฐมนตรีคงจะแจ้งมาในเรื่องคุณสมบัติก็ชัดเจนว่าใครมีปัญหาก็นำเสนอทูลเกล้าไม่ได้แต่ไม่ต้องกังวลเพราะเราเสนอรายชื่อคนไปเกินสามสิบหกชื่อ เผื่อใครหลุดออกก็จะได้คนอื่นเสียบเข้านะคือยื่นตรวจสอบก็ตรวจทีเดียวไปเลยว่างั้นเถอะบอกด้วยว่าสัปดาห์นี้จะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าได้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติกว่าสี่สิบรายชื่อคาดว่า หนึ่งถึงสอง วันก็จะเรียบร้อยส่วนกรณีคุณวรภัคธัญญาวงศ์ที่มีชื่อเป็นว่าที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังเนี่ยถูกปปชกล่าวหาถือว่าคุณสมบัติขาด นั่งรัฐมนตรีไม่ได้ไหมคุณอนุทินบอกคำเดิมอยู่ที่การตรวจสอบนะส่งไปให้เลขาครม.ดูอยู่เราก็ต้องเชื่อการตรวจสอบนั้นนะครับ
อ่าอ่าอ่า โดนเรื่องอะไรอ่ะคุณวรภัค
ไม่แน่ใจ เออแต่คนนึงจากเพื่อไทยเขาลาออกจากพรรคแล้วนะไอ้ลาออกจากสส
อืม ใช่คุณศักดา คุณศักดา
เออใช่
รัฐมนตรีไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคุณโก้สี่เดือนก็เอา
ครับ ก็ต้องเลือกตั้งใหม่
คุณพัฒนาเนี่ยก่อนหน้านี้แกมีปมประเด็นเรื่องตึกสกายนายไงคะ
อืม
ว่าเกี่ยวกับวอเตอร์เกตพาวิเลียนหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าตัวก็ออกมาแถลงว่าไม่เกี่ยวไม่ได้ไม่ได้แบบทุจริตใดๆแค่ซื้อมาแล้วขายไป
ครับ อืม
ไม่เกี่ยวกับที่ขายให้ตึกประกันสังคม
ครับเอาเมื่อวานเนี่ยคุณอนุทินเปิดตัวนายกคนนอกอีกหนึ่งคนนะคือบิ๊กเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวรัฐมนตรีคนนอก
รัฐมนตรีคนนอกขออภัย พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์มาในโควต้าคนนอกนะครับไม่ได้มาในโควต้าพรรคอะไร
เราไม่ได้มาในคน
เขาบอกบอกมาในโควต้าคนนอก
เหรอ
เมื่อวานเรียกเข้าไปหารือกันที่พรรคจากนั้นเนี่ยก็พามาเปิดตัวกับสื่ออย่างเป็นทางการแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะถึงการรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณอนุทินบอกว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติมาตลอดช่วง
อืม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  จ้า
สองสาม วันนี้ก็คือเชิญผู้ที่จะมาตำแหน่งรัฐมนตรีบุคคลภายนอกมาแนะนำให้ได้รับทราบกันตนใช้เวลาในการหารือในที่สุดก็ขอเชิญรัฐมนตรีช่วยกลาโหมในรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยพลเอกณัฐพลบิ๊กเล็ก
อืม
ขอความกรุณาให้มารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเพื่อจะได้ทำงานต่อเนื่องกันไปนะครับโดยเฉพาะประเด็นข้อพิพาทไทยกัมพูชาไม่มีสะดุดหรือว่าชะงักศัพท์ทหารก็คือเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยเห็นว่าเป็นสิ่งไม่สมควรนะบิ๊กเล็กถามกับตนประเด็นสำคัญคือท่านจะมีอำนาจขอบเขตในการปฏิบัติภารกิจแค่ไหนเพราะหลายคนบอกว่าบิ๊กเล็กอาจจะอึดอัดกับรัฐบาลที่แล้วหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ตนยืนยันว่ามีอำนาจเต็มตนไม่ได้มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับทางทหารนะแต่ท่านเป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบกเป็นเสนาธิการทหารบกเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงและตนทำงานกับท่านอย่างใกล้ชิดในช่วงที่เราจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านโควิดท่านเป็นเลขาธิการศูนย์ทำงานกันมามีความสัมพันธ์ที่ดีเข้าใจในการทำงานยอมรับซึ่งกันและกันนะครับนอกจากเรื่องอำนาจเต็มแล้วมีอะไรขอเพิ่มเติมไหมคุณอนุทินบอกว่าขอให้ชีวิตประชาชนทั้งสองประเทศมีความเป็นปกติสุขมีสันติภาพภราดรภาพมีวิถีชีวิตที่สามารถขีดเส้นใต้ทำมาค้าขายซึ่งกันและกัน ไม่ทำให้รายได้ขาดหายเนื่องจากความไม่เข้าใจหรือปัญหาที่พวกเขาไม่ได้ก่อนี่คือเป้าหมายของตนเพราะฉะนั้นทิศทางของนายกคือจะต้องกลับไปค้าขายกันได้นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันจะทำอย่างไรมากน้อยแค่ไหน
อืมอืม ค่ะ
ส่วนข้อเรียกร้อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ยกเลิกเนี่ยเราเสนอไปแล้วว่าให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาในสภาจะเป็นการดำเนินการฝ่ายนิติบัญญัติส่วนการบริหารสถานการณ์ความขัดแย้งทั้งสองประเทศก็จะพูดถึงการประชุม จี บี ซี ที่จะเกิดขึ้นก็เดี๋ยววันนี้ต่อเนื่องด้วยนะครับก็ให้อำนาจบิ๊กเล็กในฐานะว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปดำเนินการเต็มที่ส่วนการลงพื้นที่รับฟังปัญหาในชายแดนเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าการลงพื้นที่ของตนให้สสในพื้นที่อีสานใต้เนี่ยทำหน้าที่อยู่แล้วนะสสภูมิใจไทยดูแลอยู่ตนไม่อยากทำอะไรก้าวล่วงอำนาจของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนื่องจากว่ายังรักษาการอยู่จนกว่ารัฐบาลของตนเนี่ยจะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนดังนั้นรักษาน้ำใจกันนะครับส่วนพลเอกณัฐพลให้สัมภาษณ์หลังได้รับการยืนยันว่าจะมาในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการนะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลำบากใจ ช่วงที่เป็นรัฐมนตรีช่วยบอกขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องเก่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวตนก็จะต้องไปประชุม จี บี ซี แล้วทางนายกใหม่เนี่ยก็มอบหมายให้เลขาติดต่อหาตนให้เข้ามาพูดคุยกันตนก็ได้เข้ามารับทราบนโยบายไปประกอบการประชุมนะครับมีความมั่นใจหลังได้รับทราบนโยบายที่ชัดเจนหลักๆเน้นย้ำเรื่องอธิปไตยแต่ต้องแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีประชาชนปลอดภัยตนก็ได้เสนอรถแมพที่ได้ดำเนินการอยู่นายกก็เห็นด้วยทลายข้อจำกัดรัฐบาลมีเวลาจำกัดต้องดำเนินการเรื่องแก้ปัญหาประชาชนโดยเร็วส่วนรถแมพ ดำเนินการต่อให้พลิกสถานการณ์ให้ได้ในสี่เดือนหรือไม่เนี่ยบิ๊กเล็กบอกว่าต้องทำให้เต็มขีดความสามารถนะภายหลังให้สัมภาษณ์กันเสร็จก็ไปร่วมดื่มกาแฟกันที่ร้านจาริสต้าด้วยนะครับ
แหมโปรโมทร้านไปในตัว ส่วนอีกคนนึงค่ะ มีชื่อตอนแรกและอยู่ดีๆก็มีข่าวว่า เอ้าหลุดโผ
อืม
กำลังพูดถึงรัฐมนตรี พาณิชย์นะคะ คุณสุภจีค่ะ เพราะมีข่าว กระแสข่าวบอกว่าคุณสุภจีสุธรรมพันธ์ กรรมการบริหารแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกลุ่มดุสิตธานี ที่คุณอนุทินไปเชื้อเชิญมาด้วยตัวเองแล้วท่านก็ตอบรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจจะหลุดโผครม.อนุทินหนึ่งนะคะซึ่งแหล่งข่าวจากพรรคภูมิใจไทยบอกไม่จริง ข่าวดังกล่าวไม่จริงค่ะ คุณอนุทินส่งประวัติและเอกสารของคนที่ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรี ไปที่สำนักเลขาคณะรัฐมนตรีเพื่อตรวจสอบแล้ว แล้วก็มีชื่อของคุณสุภจีด้วยนะคะ ส่วนกรณีที่คุณสุภจียังไม่ได้ยื่นหนังสือลาออก หรือบริษัทยังไม่ได้แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ ว่ามีการลาออกจากตำแหน่งบริหารของบริษัท เพราะว่าเวลามันยังมี เวลายังมียังลาออกได้ทัน เพราะฉะนั้นก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบตอนนี้จนกระทั่งเมื่อคืนค่ะ ช่วง สามทุ่มสี่สิบเอ็ด คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีปฏิเสธกระแสข่าวที่คุณสุภจีจะไม่มีชื่อในโผครม.อนุทิน แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะ รอเลยจะพาคุณสุภจีไปกินเค้กส้ม <laughs> กับกาแฟน้ำส้ม
อ่า
กับอะไรอีก
จำไม่ได้อะ
มิ้นช็อกไม่กินเอาไปกินกาแฟส้มที่ร้านจาริสต้าที่พรรคภูมิใจไทยค่ะอืม
ครับ ส่วนเรื่องที่หลายคนกังวลกันอยู่เรื่องรัฐมนตรีพลังงานคนใหม่นะครับว่าจะเอาอย่างไรกับพื้นที่ทางทะเลไทยกัมพูชานะ
ค่ะ
เอ่อเมื่อวานนี้เนี่ยคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลอดีตซี
อืม
อี โอ ปตท.ที่มีชื่อรัฐมนตรีพลังงานในรัฐบาลคุณอนุทินพูดถึงปัญหาพื้นที่ทางทะเลบอกว่าสิ่งที่เคยตนเคยนำเสนอในอดีตเป็นการนำเสนอภายใต้บริบทที่สองประเทศไม่มีข้อขัดแย้งเรื่องการแบ่งดินแดนหรือข้อพิพาทเขตแดนซึ่งการดำเนินการลักษณะนี้ต้องมีการดำเนินการอยู่แล้วระหว่างไทยมาเลเซียตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพราะมาเลเซียไม่ได้มีข้อขัดแย้งเรื่องเส้นเขตแดนหรือการแบ่งดินแดนแต่วันนี้ทุกคนทราบดีว่ามีข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งยังตกลงกันไม่ได้ยังมีประเด็นเรื่องของดินแดนดังนั้นการบริหารจัดการพลังงาน รัฐมนตรีพลังงานบอกแล้วนะครับจะยังไม่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
อย่างที่คุณอนุทินนายกได้เคยกล่าวเอาไว้เรื่องข้อพิพาทไทยกัมพูชาเราจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวเพราะฉะนั้นจะเป็นการดำเนินการของฝ่ายความมั่นคงฝ่ายต่างประเทศต้องไปให้ได้ข้อยุติจึงจะเดินหน้าต่อเรื่องพลังงานปัจจุบันเรื่องการแบ่งเขตแดนดินแดนของไทยกัมพูชายังไม่จบดังนั้นเรื่องของพลังงานจะยังไม่คุยกันหรือดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเรื่องความมั่นคงของชาติอธิปไตยของชาติและดินแดนของชาติเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด
ค่ะ
ฟังแบบนี้ก็น่าจะสบายใจกันขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถามว่าเป็นการปิดประตูแนวคิดคุณทักษิณอดีตนายกที่เคยระบุว่าจะแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ หรือไม่อันนี้จริงๆคนพูดคือคุณอุ๊งอิ๊งด้วยนะ
อ่าอ่า
รัฐมนตรีพลังงานคุณอรรถพลบอกว่าปัจจุบันจะไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้น
ว่าที่ว่าที่
จนกว่าเรื่องเขตแดนดินแดนจะมีข้อยุติครับ
ว่าที่ว่าที่
อ่าวาทีวาทีขออภัยขออภัย
<laughs> รีบเหรอ อ่ะคือ เอาอย่างนี้นะ
รอโปรดเกล้ารอถวายสัตย์
เออรอชัวร์ก่อนแต่ชัวร์นะชัวร์แล้วล่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันดิฉันเชื่อว่าคุณอนุทินน่ะเห็นบทเรียนความพังของรัฐบาลที่แล้วมาแล้วอะ
ใช่ และภูมิใจไทยเองเป็นคนบอกว่าสี่สามสี่สี่ต้องยกเลิก
จะยก เอ่อ เอ็ม โอ ยู
อืม
คือประเด็นไม่รู้ละรู้แต่ว่าเห็นความพังของรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งมาแล้วว่าทำอะไรที่แล้วมันพังบ้างอะ
เออ
พังหมายถึงพรรคพังนะ
ใช่
ไม่ใช่ประเทศชาติพังนะ
พังด้วย
เขาเขาคิดน้อยกว่าเอาจริงๆอันนี้ไม่ได้ว่าคุณอนุทินนะแต่ส่วนใหญ่ต้องดูว่าถ้าทำอะไรแล้วแบบ
เออเออ
โหประชาชนไม่เอาด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
พิมพ์จนกระทั่งแบบแป้นพิมพ์คอควายสึกอย่างเงี้ยเขาอยู่ไม่ได้นะทางการเมืองถูกปะคะ
อ่าอ่า
อย่างเพื่อไทยเองเนี่ยศึกใหญ่มากนะครั้งหน้าเนี่ย
อืมอืมอืม ใช่
ดีนะว่าคนเขาก็ยังเลือกนั่นแหละแต่ทีนี้คะแนนมันจะยิ่งห่างจากพรรคก้าวไกลหรือเปล่าแล้วก้าวไกลอ่ะถ้าสมมติว่าปปชยังแบบค้างเติ่งไอ้เรื่องแบบสี่สิบสี่รายชื่อนั่นอยู่นะ
อืมอืมอืม
คุณเทงก็จะเป็นแคนดิเดต
อืม
คะแนนก็จะขึ้นมาหรือไม่อย่างไรเงี้ยมันก็น่าสนใจสั้นๆนิดเดียวเห็นคุณผู้ชมหลายคนส่งมาแบบโอ้โหคุณทักษิณนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อวานมีคนชมว่าแบบนี่คือความสง่างาม ลุกขึ้นนั่งเลยดิฉัน
รู้ใช่ไหมว่าใครพูด
นี่ หลายคนน่ะหลายคนด้วยนะ
หลักๆก็จะมีแบกๆทั้งหลายอะ
เฮ้ยหลายคน
สง่างาม
หลายคนด้วยนะ สง่างามกี่โมงเอาล่ะเขาอยู่พวกเดียวกันเขาเข้าใจได้อันนี้ดิฉันไม่ได้พูดให้คนที่เป็นเดอะแบกนายแบกและนางแบกฟังนะคะ
อืม
ดิฉันขออนุญาตพูดให้คนกลางๆฟังก็แล้วกันเพราะเห็นดาราบางท่านอย่างเงี้ยถ้าแบบชื่นชมว่าคุณทักษิณสง่างามมากอะไรอย่างเงี้ย เอาอย่างนี้นะ สง่างามไม่สง่างามค่อยๆพิจารณาตามหนึ่งคดีที่ดินรัชดา ศาลตัดสินแล้วคุณหญิงพจมานไม่ผิดคุณทักษิณผิดโทษจำคุกสองปี
อืม อ่า หนีจนหมดอายุความ
หนี หนีจนคดีหมดอายุความค่ะแล้วจึงกลับเข้ามาเพื่อสู้คดีที่เหลืออีก
อืม
สง่างามกี่โมง ประเด็นถัดมา หนีไปอีกศาลกำลังจะมีคำวินิจฉัยกำลังจะมีคำพิพากษาอ้างโกหกศาลว่าไปดูโอลิมปิกที่จีนแล้วก็หนียาวเลยไปไม่กลับมาเลยบางกรวย สิบเจ็ดปี ถามว่านี่สง่างามกี่โมง ศาลเนี่ยไม่ได้ตัดสินก่อนเพราะว่า พิจารณารอคุณทักษิณกลับมาก็ได้หรือบางคดีพิจารณาลับหลังก็ได้แต่โทษจำคุกพอสเอาไว้ก่อนหยุดเอาไว้ก่อน
อืม
ลอมกลับมาแล้วค่อย ให้ผลดำเนินคดีเนี่ยมีผลบังคับใช้ สง่างามกี่โมงคะ ข้อถัดมา ถ้าไม่มีดีลลับ จะกล้ากลับมาไหม ดีลลับอย่าบอกว่าไม่มีมีค่ะนักข่าวทุกคนบอกว่ามีมีก็คือมีไม่เชื่อไปถามพ่อเลี้ยงเจพ่อเลี้ยงเจบอกผมนี่แหละ
อืม
เห็นเห็น เราไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแต่เราเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าน่าจะมี
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าไม่มีดีลลับจะกล้ากลับมาไหม กลับมายังไม่พอ ศาลตัดสินเลยว่าอีกสามคดีที่เหลือจำคุกแปดปี
ครับ
ขอพระราชทานอภัยโทษคือเตรียมเขียนมาแล้วจากบ้านน่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษมาเหลือหนึ่งปี หนึ่งปีนี้ยังไม่ยอมติดคุกเลยแม้แต่สักวันเดียว สง่างามกี่โมงคะ และเมื่อวานนี้คำบังคับคำสั่งของศาลเนี่ย เป็นตัวสแตมป์หน้าผากชัดเจน คุณโกงแม้กระทั่งวันติดคุก ถูกไหมคุณโกหกศาลคุณโกหกทุกคนว่าคุณป่วยหนักเพราะคุณไม่อยากติดคุก และมีคนสมรู้ร่วมคิดกับคุณ คุณจึงมีเมื่อวานนี้ไงคือศาลบอกว่าเฮ้ยงั้นคุณต้องกลับไปติดคุกใหม่นะ นี่คือความสง่างามกี่โมงคะ อันนี้คือพูดลองลองไล่เรียงเหตุการณ์ดูนะคะแถวบ้านดิฉันไม่เรียกว่าสง่างามค่ะเรียกว่า อับจนมุม
อืม
อับจนด้วยหลักฐานด้วยพยานต่างๆและเอาละส่วนหนึ่งเขาก็ยอมลดลาวาศอกลง
อืม
เพราะไม่งั้นไม่จบจริงๆ
ครับ
ถ้าจะชื่นชมคำเดียวก็คือไม่หนี
อ่า
ครั้งนี้ไม่หนี
หรือหนีไม่ได้
ไม่หรอกเขาถ้าหนีหนีได้คุณโก้แต่ถ้ารู้ว่าหนีได้คือหนีทั้งชีวิต
เอ่อ
กลับไม่ได้แล้ว
บางคนบอกว่าหนีไม่ได้มีคนวิเคราะห์เหมือนกันหนึ่งคือช่องทางธรรมชาติเนี่ยมีปัญหาแล้ว
อืม อ่ากับเพื่อนรักไม่ได้ละ
อ่า สองคือเขาก็เสียงลือเสียงเล่าอ้างอะนะอยู่ต่างประเทศก็ไม่ได้อยู่แบบมีความสุขหรอกเพราะว่าอาจจะเคยไปสัญญงสัญญาอะไรกับใครไว้บ้างก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเอาเรื่องเมื่อไหร่เหมือนกัน
อืม อ๋อไอที่ไปรับเงินมาแล้วเออไปขอพระอุ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
เรื่องคาสิโนเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ เออก็ก็แล้วแต่จะลือกันไป
มันเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างแต่อย่างน้อยอะดิฉันสำหรับฉันขอบคุณที่แบบ
เออ
คุณคุณหนีไม่ได้แล้วล่ะมันสู้กับความจริงไม่ได้สู้กับหลักฐานไม่ได้ขอบคุณที่ไม่พยายามจะ
เนาะ
ดึงประเทศมันลงไปให้แย่กว่านี้อีกอะ
เนาะครับ